สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาว่ากับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวดอยสิพามาเบิ่งบรรยากาศงามๆธรรมชาติเนาะค่ะอยู่บนยอดเขาเนาะค่ะแล้วก็มีผลานหิน ป่าไม้ธรรมชาติค่ะอยู่หลังบ้านสาวดอยนี่เองค่ะที่นี่สิมีทั้งหมด สิมีวัดที่เพิ่นสร้างขึ้นมาเนาะค่ะอยู่ใน อันหินอยู่ในภูเขาโอ้ยสวยงามค่ะมีทั้งหมด 4วัดด้วยกันเนาะค่ะเนี่ยค่ะเลยสิ มาถ่ายทำบรรยากาศทางขึ้นให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ทางนี้นะคะทางไปทางนี้ก็คือจะไป วัดภูพานอุดมธรรมเนาะค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะทางนี้เนาะค่ะ ส่วนทางนี้นะคะจะไปถ้ำพระเวทเนาะค่ะหรือวัดบรรพตเนาะค่ะนี่ค่ะสิพามาเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะทางใต้นั่นก็คืออำเภอนาแก่นะคะเขาตรงขึ้นมาเลยนะคะตามถนนมาถึงอำเภอนาแก่นะคะก็ตรงขึ้นมาอยู่ทางหลังเลยค่ะ ประมาณ 4-5 กิโลเนาะค่ะนี่ ค่ะ แล้วก็ มาถึงจากนาแก่ขึ้นมาตรงจุดนี้เด้อค่ะก็จะเห็นป้ายอันนี้แหละค่ะนี่ค่ะเพื่อนสีเขียนไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวนะคะจะพาไปดูวัดนี้ก่อนนะคะอันดับแรกเนาะค่ะ 1.6 กิโลเนาะค่ะเนี่ยเพื่อนสีเขียนไว้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะแต่ก่อนนี้ชื่อวัดนี่นะคะนี่อันนี้เป็นดั้งเดิมแล้วเด้อค่ะนี่อันนี้ก็คือชื่อวัดตะกอนด่านสาวคอยเห็นบ่ค่ะซึ่งเป็นชื่อหมู่บ้านอันนี้แหละค่ะเนี่ยหมู่บ้านที่สาวดอยอยู่คือบ้านด่านสาวคอยเนาะค่ะก็สิชี้สอนไปทางนี้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสิมีป้ายใหญ่ๆบอก อันนี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สิมีป้ายบอกเลยเนาะค่ะ งามใหญ่ๆเด้อค่ะสิพาไปถ่าย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ วัดภูพานอุดมธรรมเนาะค่ะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะครบ6รอบนะคะพระชนมพรรษา12 สิงหา 2547เนาะค่ะ นี่ค่ะอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมวัดนี้เพิ่นเนาะค่ะพระราชินีกับพระเทพเพิ่นเสด็จมาเด้อค่ะ มาขึ้นมานะคะ วัดอุดมธรรมนี่ค่ะนี่ค่ะทางขึ้นวัดก็จะไปทางนู้นนะคะ นี่ค่ะ พาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะอยู่ในภูเขา นะคะ ส่วนวัดที่สองอันนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นป้ายเก่าเพิ่นเด้อค่ะเฮาเอามาให้เบิ่ง นี่นะคะ วัดบรรพตนะคะถ้ำพระเวทนี่ค่ะเป็นแยกตรงนี้เลยค่ะ สามแยกนี่เขาก็ขึ้นมา ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อค่ะทางขึ้นเพิ่นก็ไปพุ่นละค่ะ เดี๋ยวสาวดอยสิเอาภาพงามๆสวยๆงามๆมาให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ วัดธรรมบรรพตเนาะค่ะ ขอโทษด้วยค่ะถ้าอ่านผิดอ่านถูก วัดธรรมบรรพตเนาะค่ะถ้ำพระเวทเนาะค่ะนี่ค่ะ นะคะ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกระทางขึ้นคุณเนาะค่ะ วัดทั้งหมดนี่ค่ะ เป็นสร้างสวยงามกับธรรมชาติอยู่ภูเขาเนาะค่ะ เหมาะสาวดอยคิดว่าเหมาะสำหรับ ท่าน ที่จะขึ้นมาปฏิบัติธรรมนะคะโอ้รับรองความสวยงามเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวดอยจะถ่ายมาให้เบิ่งเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะ จังใดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวดอยนาแกเนาะค่ะเพราะว่าบ้านพี่เมืองน้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเนาะค่ะ มื้อนี้พอแล้วค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะนี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ